สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำ บะหมี่แห้งไก่ฉีก ทานกันนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เราทำแบบง่ายๆเลยนะคะวันนี้ เราตั้งน้ำใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้เดือดแล้วเราก็เอาไก่ของเราต้มเนี่ยค่ะ ให้สุกนะคะ ประมาณ10นาทีแล้วเราเอาไก่ขึ้นมาฉีกกันค่ะ ระหว่างรอไก่สุกเราก็มาหั่น เกี๊ยวเป็นเส้นๆไว้นะคะ ที่เราจะเอาเกี๊ยวของเราไปทอดเนี่ยค่ะ หั่นเป็นเส้นเล็กๆค่ะ เป็นทางๆ หั่นให้ได้เป็นเส้น แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาเกี๊ยวอย่าไปทอด ไว้กิน กับ ทำเป็นเกี๊ยวกรอบค่ะ พักไว้ก่อน แล้วก็เรามาหั่นผักกันค่ะ วันนี้เรามีผักกวางตุ้ง เราก็จะใช้กวางตุ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีถั่วงอกหรือผักอื่น ถั่วฝักยาวก็ได้นะคะ หั่นกวางตุ้งเตรียมไว้ แล้วก็ ต้นหอม อันนี้เราจะทำไว้เป็นผักโรยอะค่ะ ผักชีฝรั่ง วันนี้เราจะเป็น บะหมี่แห้งสูตรน้ำพริกเผานะคะ ไก่ที่เราต้มไว้สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักเขาให้เย็นซะก่อน แล้วก็ค่อยฉีกกันค่ะ ตอนนี้เรามาทอดเกี๊ยวกรอบค่ะ ตั้งกระทะไฟไม่ต้องแรงนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป พอไฟเราเริ่มร้อนแล้วเราเทสโดยการใส่แผ่นเกี๊ยวลงไปค่ะ ถ้ามันลอยขึ้นมาก็โอเค ใช้ได้แล้วน้ำมัน นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆใส่ เกี๊ยวที่เรา หั่นไว้ลงไปทอดค่ะ ทีละน้อยๆ ทอดจนเขาสุกเหลืองแล้วเอาขึ้นค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ เกี๊ยวเราเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราตั้งไฟอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะเตรียมเจียวกระเทียมค่ะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวของเราลงไปเลยค่ะกระเทียมที่เราสับแล้วลงไปเจียวให้หอมค่ะ เรียบร้อยค่ะกระเทียมเจียวของเรา ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลย แล้วก็เดี๋ยวเรา แยกน้ำมันกับตัวกระเทียมไว้ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันมันยังร้อนอยู่ถ้าเรา ทิ้งเขาไว้อย่างนี้มันจะสุกต่อไปเรื่อยๆแล้วกระเทียมมันเราจะไหม้ค่ะเราแยกขึ้นมาก่อน แต่น้ำมันนี้เราเก็บไว้นะคะเดี๋ยวเราเอาไว้คลุกกับหมี่ ไก่ที่เราต้มสุกแล้วเมื่อสักครู่ฉีกเป็นชิ้นๆนะคะ ไก่ฉีกเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำให้เดือดเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ ผักของเราไปลวกค่ะ ลวกไม่ต้องนานนะคะ ลวกพอแค่ผักสลด ตักผักพักในน้ำเย็นนะคะ ตักผักที่เราลวกนะคะพักในน้ำเย็นนะคะ ผักที่เราได้แล้วนะคะรองไว้ก้นชามค่ะ บะหมี่ง่ายๆของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ลวกหมี่เลยค่ะ หมี่ของเรานะคะ เอาออกมา ให้เขาเอาแป้งที่เขาเคลือบอยู่ออกก่อนนะคะนิดหน่อย แล้วเราเอาหมี่ลงลวกเลยค่ะ หมี่จะสุกง่ายนะคะ เพื่อนๆจะใช้หมี่กี่ก้อนก็ได้เลยค่ะ อันนี้เราใช้ก้อนเดียว ค่ะ พอหมี่สุก เส้นมันสวยแล้ว ไม่เละนะคะ เอาขึ้นเลย เส้นหมี่สุกไวมากค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีตะกร้อก็ใช้ตะกร้อได้ เส้นหมี่สุกแล้ว ผ่านน้ำเย็นทีนึงค่ะ แล้วก็มาผ่านน้ำร้อนอีกทีนึงค่ะ ให้เส้นหมี่มันเสร็จแล้วปิดไฟ แล้วเราก็ใส่หมี่ลงไปเลยค่ะ ใส่เส้นหมี่ลงไปนะคะ และ น้ำมันกระเทียมเจียวของเรา ใส่ไปคลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ กับเส้นหมี่ของเรานะคะ กระเทียมเจียวนิดหน่อย แล้วก็ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนิดนึง นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ไก่ฉีก ของเราเมื่อสักครู่ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ ใส่ น้ำตาลทรายลงไปนิดนึง ข้างๆก็ได้ค่ะ ปรุงรสนะคะ แล้วก็ ถั่วลิสงคั่วป่น อันนี้เราถั่วเราคั่วเองนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วก็กุ้งแห้ง นิดหนึ่ง ลงไปนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ น้ำพริกเผา ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วย ผักโรย แล้วก็ มะนาวใส่เลยค่ะ เหยาะพริกไทยนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ บะหมี่แห้ง ไก่ฉีกของเราค่ะ เราเพิ่มเติมความอร่อยด้วย เกี๊ยวกรอบที่เราทำไว้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ